กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ คุณผู้ฟังวันนี้ช่วงของ TDRI ค่ะ เราคุยกันกับนักวิจัยด้านกฎหมายเพื่อการพัฒนาของ TDRI ในประเด็นเรื่องรื้อกฎหมายแก้เกมธุรกิจแพลตฟอร์มข้ามชาติเลี่ยงภาษี เรื่องนี้น่าสนใจมากนะคะ วันนี้คุยกันกับคุณภูมิจิตรศรีอุดมขจร นักวิจัยด้านกฎหมายเพื่อการพัฒนาค่ะ คุณภูมิจิตรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปวีณามัยแล้วก็ผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องของประเด็นที่จะคุยกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวด้วยพูดถึงยุคดิจิทัลที่ตอนนี้เนี่ยเรื่องของการซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์นี่ก็มีหลากหลายช่องทางเลยนะคะ แต่ต้องถามว่าในธุรกิจที่มีการซื้อขายผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ตอนนี้เนี่ยค่ะ เรื่องของการจัดเก็บภาษีของรัฐไทยนี่สามารถทำได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมคะสำหรับการที่จะไปเก็บภาษีจากแพลตฟอร์มออนไลน์ข้ามชาตินะคะ
โอเคค่ะอันนี้ขออนุญาตแบ่ง พูดเป็นสองประเด็นก่อนนะคะคือประเด็นแรกเนี่ยเราพูดถึงภาษี ภาษีแวตนะคะหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยอันเนี้ยเรา มีกฎหมายที่แก้แล้วก็จัดเก็บไปแล้วค่ะแต่ว่ามันมีภาษีอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่สามารถจัดเก็บได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะภาษีตัวนี้เป็นภาษีที่ค่อนข้าง มีมูลค่าเยอะเลยทีเดียวก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลจากธุรกิจแพลตฟอร์มอะค่ะ
ค่ะอืมค่ะ ตรงนี้นี่ยังไม่สามารถเก็บได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนี่เพราะว่าอะไรคะ
ค่ะอันนี้ต้องขออนุญาตตอบก่อนแล้วเดี๋ยวอธิบายเพิ่มทีหลังค่ะ ต้องบอกว่ากฎหมายปัจจุบันนะคะของไทยแล้วก็ในหลายๆประเทศทั่วโลกเลยค่ะของเราเนี่ย ไม่สอดรับกับ วิธีการหรือว่ารูปแบบการดำเนินธุรกิจแบบใหม่หรือว่าของพวก บริษัทหรือว่าธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มดิจิทัลค่ะอันนี้ขออนุญาตเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วอะค่ะกฎหมายไทยอะค่ะหรือว่าประมวลรัษฎากรเนี่ยจะให้อำนาจรัฐบาลไทยเนี่ยเก็บภาษีจากบริษัทข้ามชาติได้เนี่ยเฉพาะบริษัทที่เขามีสำนักงานนะคะหรือว่ามีการจ้างงานเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยในประเทศไทยเท่านั้น แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเรามาดูรูปแบบการดำเนินธุรกิจของบริษัทแพลตฟอร์มอะค่ะบริษัทเหล่านี้สามารถให้บริการกับพวกเราที่เป็นผู้บริโภคได้ค่ะโดยไม่จำเป็นต้องมีสำนักงานในประเทศไทยขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างนี้ค่ะขออนุญาตยกตัวอย่างว่าสมมุติพวกเราเนี่ยดู
ค่ะ
หนังดูวิดีโอเนี่ยผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยเราสามารถดูได้เลยแล้วเขาที่เป็นบริษัทแพลตฟอร์มก็สามารถให้บริการสตรีมมิ่งอะค่ะผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านออนไลน์ได้เลยโดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องมาตั้งสถานบริการหรือว่าสำนักงานในประเทศไทยตรงนี้แหละค่ะเป็นช่องว่างที่ทำให้เราไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะอันนี้นึกภาพออกแล้วเพราะว่าไม่เข้าข่ายตามกฎหมายของไทยเลยเพราะว่าเขาไม่ได้มาตั้งบริษัทในบ้านเราบริษัทอยู่ต่างประเทศก็เก็บภาษีไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะก็เติบโตมากเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่เห็นภาพแล้วว่าเราไม่สามารถเก็บภาษีได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะจากธุรกิจแบบนี้ก็คือเรื่องของข้อกฎหมายของบ้านเรานี่แหละแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยต่างประเทศอย่างที่บอกก็คือว่าหลายประเทศก็เป็นแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่ากฎหมายของเขาก็คล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะหลายๆประเทศก็ประสบปัญหาเดียวกับเราเลยค่ะ
อืมค่ะดังนั้นอันนี้เรื่องหนึ่งนะคะนอกจากเรื่องของกฎหมายไทยเองแล้วเนี่ยยังมีช่องว่างอะไรอีกหรือเปล่าคะที่ทำให้ธุรกิจแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องเสียภาษีหรือว่าอาจจะเสียแต่ว่าเสียในอัตราต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ
อ๋อโอเคค่ะจริงๆต้องขออนุญาตเล่าอย่างนี้ก่อนว่าช่องว่างของกฎหมายไทยก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้บริษัทแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าจ่ายภาษีในอัตราที่ต่ำได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสียภาษีหรือว่ามาตั้งบริษัทในประเทศไทยหรือว่าหลายๆประเทศที่เก็บภาษีในอัตราที่ค่อนข้างจะ average หรือค่อนข้างสูงเนี่ยเพราะว่ามันยังมีประเทศหลายๆประเทศค่ะที่เขาเก็บภาษีที่ค่อนข้างต่ำนะคะหรือบางประเทศเนี่ยเขาก็ไม่จัดเก็บภาษีเลย กลุ่มประเทศเหล่านี้เขาเรียกว่า tax haven วิธีการที่บริษัทเนี่ยใช้ช่องว่างของประเทศกลุ่ม tax haven เนี่ย พยายาม maximize กำไรตัวเองให้เสียภาษีต่ำที่สุดก็คือเขาก็จะไปตั้งบริษัทในกลุ่มประเทศเหล่านั้นนะคะหรือไม่ก็ตั้งบริษัทสาขาในกลุ่มประเทศเหล่านั้นแล้วเขาก็จะใช้วิธีการถ่ายโอนกำไรไปในกลุ่มประเทศเหล่านั้นนะคะพอไปตั้งบริษัทไปตั้งบริษัทสาขาในประเทศเหล่านั้นแล้วเขาก็ยังสามารถให้บริการได้ปกติเพราะว่าเราให้บริการผ่านอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็ให้บริการไปสุดท้ายถ่ายโอนกำไรไปที่กลุ่มประเทศเหล่านั้นเขาก็จ่ายภาษีในอัตราที่ต่ำให้กับกลุ่มประเทศ
อืม
tax haven นะคะแล้วเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายภาษีให้กับกลุ่มประเทศที่เก็บภาษีค่อนข้างสูงค่ะ ก็มันก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วมันก็จะสอดรับกับ
อืม
กฎหมายที่เป็นช่องว่างพอดีค่ะเขาก็จะใช้วิธีนั้นแหละที่ maximize กำไรของเขาให้ได้กำไรสูงสุดเสียภาษีต่ำสุดค่ะ
อืมค่ะทีนี้พอสถานการณ์เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วแต่ว่ากฎหมายไทยก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะว่าเราก็มีข้อจำกัดของกฎหมายเป็นแบบนี้จากเรื่องของการที่ไม่ต้องเสียภาษีหรือว่าเสียน้อยหน่อยด้วยช่องว่างแบบนี้ข้อจำกัดแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยพอมาถึงตรงนี้แล้วอะค่ะมันจะมีวิธีการแบบไหนไหมหรือว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อไปที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่เสียประโยชน์ไปมากกว่านี้ค่ะ
อืมโอเคค่ะก็อันนี้ขออนุญาตเล่าทั้งประเทศไทยแล้วก็หลายๆประเทศเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าไอ้วิธี ปัญหาเนี้ยค่ะเป็นปัญหาที่หลายๆประเทศนะคะทั่วโลกเนี่ยประสบเหมือนกันแล้วทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราแก้กฎหมายในประเทศของเราเองอะค่ะเขาก็หนีไปที่ประเทศอื่นได้แล้วเขาก็จะมีวิธีการ ถ่ายโอนกำไรของเขาไปอะค่ะหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยเขาก็เลยมาคุยกันโดยมี องค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจหรือว่า OECD อะค่ะเป็นเหมือนตัวกลางที่ นำหลายๆประเทศมา คุยกันนะคะ จัดทำเวทีเพื่อความร่วมมือระหว่างประเทศขึ้น แล้วเขาก็เสนอแนวทางแนวทางหนึ่งขึ้นมาค่ะ ชื่อว่าแนวทางการจัดเก็บภาษีธุรกิจแพลตฟอร์มระหว่างประเทศนะคะ แล้วเขาก็ได้เสนอแนวทางนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวนะคะ แนวทางนี้เอาเป็นชื่อภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Statement on Two Pillar Solution นะคะ เขาเสนอมา2หลักการใหญ่ๆค่ะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยค่ะ หลักการแรกค่ะของOECD เนี่ยค่ะเขาเรียกว่าการแบ่ง สัดส่วนสิทธิ์ในการจัดเก็บภาษีแบบใหม่ค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า allocation tax right นะคะ หลักการนี้ค่ะเป็นหลักการที่จะมาบอกว่ากลุ่มประเทศที่มีการบริโภคนะคะ กลุ่มประเทศที่มีการบริโภคมีการใช้บริการ แต่ว่าไม่ได้ บริษัทเนี่ยไม่ได้มาตั้งสำนักงานค่ะ จะมีสิทธิ์ในการจัดเก็บภาษีได้ เหมือนคล้ายๆกับเรามาแก้กฎหมายเพื่อที่จะให้เท่าทันกับรูปแบบการประกอบธุรกิจแบบใหม่อะค่ะ แล้วหลักการนี้ทำงานยังไงฟังก์ชันยังไงคะคือเขาก็จะบอกว่าอ่ะงั้นเรามาแก้กฎหมายกันใหม่นะ ให้ ประเทศที่เป็นประเทศที่ เป็นประเทศผู้บริโภคอะค่ะ อย่างเช่นประเทศไทยที่เราใช้บริการจากแพลตฟอร์ม แต่แพลตฟอร์มไม่มาตั้งสำนักงานนะคะ มีสิทธิ์จัดเก็บภาษีจากบริษัทแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ แต่เขาก็ตั้งเงื่อนไขไว้นะคะว่าแพลตฟอร์มขนาดใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นบริษัทที่มีรายได้ทั่วโลกมากกว่า 20,000 ล้านยูโรต่อปีค่ะ
อืม
อันนี้เป็นเงื่อนไขแรกนะคะ ทีนี้เนี่ยเงื่อนไขเนี่ยเขาก็บอกเหมือนกันว่าอ้าวแล้วเวลาเราจัดเก็บเนี่ยจะจัดเก็บกันยังไง
อืม
เพราะว่าสมมติว่าไทยเราก็บอกว่าเราก็ขอจัดเก็บนะ อ่ะถ้าไปที่ประเทศอื่นสิงคโปร์ก็บอกว่าขอจัดเก็บมาเลเซียขอจัดเก็บทุกประเทศเขาก็จะขอจัดเก็บหมด แล้วจะจัดเก็บเนี่ยแบ่งอัตราส่วนกันยังไง ตัว OECD เนี่ยเขาก็คิดมาแล้วค่ะว่าอ่ะงั้นเราคิดอย่างนี้ว่าเราจะจัดเก็บในอัตรา 25% ของกำไรส่วนเกิน จากทั่วโลกเลยที่บริษัทแพลตฟอร์มนั้นน่ะมีกำไร ซึ่งคำว่ากำไรส่วนเกินเนี่ยต้องขออธิบายเพิ่มนิดนึงค่ะว่ากำไรส่วนเกินเนี่ยเขาก็จะคิดก่อนว่าเราเอากำไรของบริษัทนั้นเนี่ยที่ได้จากทั่วโลกเลยเนี่ยมากองรวมกันก่อนนะคะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะหักอัตรากำไรปกติออก 10% หลังจากหักอัตรากำไรปกติแล้วอะค่ะเขาค่อยเอาไอ้กำไรส่วนเกินเนี่ยมาคิด
อืม
25% ของกำไรส่วนเกิน แล้วเขาก็จะเอาส่วนนั้นอะแบ่งสรรปันส่วนกันให้แต่ละประเทศที่มีการบริโภคนะคะ ถ้าพูดอย่างนี้อาจจะงง ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นตัวเลขชัดๆ ก็คือ สมมุติว่าบริษัทแพลตฟอร์ม 1แพลตฟอร์ม N ละกัน
อืม
เข้าข่ายและเป็นบริษัทที่มีรายได้ทั่วโลกมากกว่า 20,000 ล้านยูโรค่ะ ทีเนี้ย เขาก็ ให้บริการแล้วได้กำไรมา let's say ว่าปีนี้ได้กำไรมา 1 100 ล้านบาทนะคะ สมมุติบาท เสร็จปุ๊บเขาก็ต้องหักกำไรปกติออกก่อนใช่ไหมคะ
อา
ก็หักกำไรออก 10% ก็คือ 10 ล้านบาทออกไปก่อน เสร็จแล้วไอ้90 ล้านบาทที่เหลือเนี่ยเขาเอามาคิดเป็น 25% ของ 90 ล้านบาท
อืม
พอคิดออกมาได้ปุ๊บเป็นตัวเลขเท่าไหร่ เขาก็เอาส่วนนั้นนะคะ กระจายให้กับประเทศที่มีสิทธิ์ จัดเก็บภาษีก็คือประเทศที่ สร้างรายได้ ประเทศที่บริษัทนั้นสร้างรายได้ หรือว่าเป็นประเทศที่บริโภคมีการใช้บริการจากบริษัทนั้นค่ะ หลักการแรกเมื่อกี้นี้เล่าไปแล้วเป็นหลักการเรื่องเกี่ยวกับการจัดสรรปันส่วนภาษีสิทธิ์ในการจัดเก็บภาษีเนาะให้กลุ่มประเทศผู้บริโภคสามารถ จัดเก็บภาษีได้นะคะ เป็นการแก้ไขช่องว่างที่ไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้อันนั้น
อืม
เป็นหนึ่งเรื่องและส่วนอีกเรื่องหนึ่งเขาเรียกว่า หลักการเรื่องเกี่ยวกับการกำหนดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลขั้นต่ำของโลก นะคะหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษคือ
อืม
global minimum tax หลักการนี้เขามีเป้าหมายคือเพื่อที่จะป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษีนะคะจากของบริษัทข้ามชาติใหญ่ๆที่โอนโยกย้ายกำไรไปในประเทศที่มีอัตราภาษีต่ำเมื่อกี้นี้เราเล่าว่ามันมีช่องว่างหนึ่งที่บริษัทไปตั้ง
ค่ะ
บริษัทหรือว่าตั้งบริษัทสาขาใน กลุ่มประเทศที่มีอัตราภาษีต่ำหรือว่า tax haven แล้วเขาก็โอนกำไรไปที่นู่นเพื่อที่จะจ่ายภาษีต่ำหลักการข้อ2เนี่ยแหละค่ะเป็นหลักการที่เขาจะมา แก้ปัญหานี้โดยเขากำหนดว่า กิจการนะคะหรือเครือกิจการข้ามชาติที่มีรายได้สูงเกินกว่า750ล้านยูโรนะคะจะต้องชำระภาษีที่แท้จริงนะคะในอัตราที่ต่ำในอัตราที่ไม่ต่ำกว่า15%หรือว่าต้องจ่ายภาษีเงินได้นิติบุคคลอย่างน้อย 15% ค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นภาพเพราะว่าเขาพูดถึงภาษีที่แท้จริง ยกตัวอย่างคือถ้าสมมติว่ามีบริษัทหนึ่งอะค่ะมาลงทุนในประเทศไทยนะคะลงทุนเลยตั้งบริษัทเลย นะคะเป็นบริษัทข้ามชาตินะคะซึ่งโดยปกติอะค่ะถ้ามาลงทุนในไทยเนี่ย ประเทศไทยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคล 20% ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าบริษัทเนี่ยเขาได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีอะค่ะเช่น นโยบายดึงดูดการลงทุนของไทยนะคะ BOI พอคิดภาษีจริงๆแล้วค่ะบริษัทเนี้ยต้องจ่ายภาษีจริงๆแค่ 9% อันนี้เขาเรียกว่าภาษีที่แท้จริงที่จ่ายพอจ่ายแค่
อืม
9% ปุ๊บถ้าบริษัทเนี้ยเข้าข่ายว่าจะต้องจ่ายภาษีในอัตรา global minimum tax อะค่ะมันก็จะมีฟังก์ชันที่บอกว่าอ่ะคุณเสียแค่ 9% ประเทศไทยเนี่ยจะต้องเก็บภาษีเพิ่มอีก 6% เพื่อให้ บริษัทเนี้ยจ่ายภาษีให้ครบตามขั้นต่ำ 15% สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่า top up tax ค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำให้บริษัทเนี่ยจะต้องจ่ายภาษีในขั้นต่ำ 15% ทำให้ถึงเขาจะหนีไปที่ ประเทศอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีวิธีการฟังก์ชันเก็บ
อืม
ภาษี top up tax เนี่ยจากบริษัทในเครือหรือว่าบริษัทแม่ทำให้ไม่ว่าบริษัทเนี่ยจะหนีไปตั้ง บริษัทหรือบริษัทสาขาในกลุ่มประเทศที่เป็น tax haven นะคะเขาก็จะต้องถูก top up tax ให้ครบกับ 15% ที่เป็น จำนวนอัตราภาษีขั้นต่ำที่ทั่วโลกเขาบอกว่าจะเก็บอะค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นสองข้อนะคะที่เป็น วิธีการหรือว่าแนวทางที่ ทั้งไทยเองแล้วก็หลายๆประเทศทั่วโลกเห็นชอบตรงกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปในทางนี้ค่ะสองหลักการใหญ่ๆ
สองหลักการนี้นะคะทีนี้ก็เป็นกรมสรรพากรใช่ไหมคะที่เมื่อสักครู่บอกว่าจะต้องเป็นหน่วยงานสำคัญเพราะว่าทำหน้าที่จัดเก็บภาษีอยู่แล้วต้องไปขับเคลื่อนเรื่องนี้ตอนนี้เนี่ยไปถึง ขั้นตอนไหนแล้วอะคะ
จริงๆแล้วค่ะในปลายปี 64อะค่ะที่บอกว่าจริงๆแล้วไทยเนี่ยก็ได้เห็นชอบเรื่องนี้ไปแล้วนะคะกับ หลายๆประเทศรวมกัน137ประเทศนะคะทั่วโลกซึ่งกรมสรรพากรเองค่ะก็ ค่อนข้างจะ active กับเรื่องนี้เลยก็คือคอยติดตามว่าตอนนี้ OECD ได้ทำถึงขั้นไหนแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ OECD อะค่ะเขาก็กำลังออกหลัก การเพิ่มเติมค่ะหลักเกณฑ์ในรายละเอียดว่าสุดท้ายแล้วถ้าสมมุติว่ามีภาษีซ้ำซ้อนจะทำยังไง ถ้าสมมติว่าแต่ละประเทศเคลมว่า ตัวเองควรจะได้รับเงินเท่านี้แล้วสุดท้ายหักกบลบกันแล้วมันไม่เท่ากันจะทำยังไงค่ะตอนนี้ OECD ก็ดูตรงนี้อยู่แล้วกรมสรรพากรเองก็ค่อนข้างจะ active ในการตามเรื่องพวกนี้เช่นกันค่ะ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยค่ะคิดว่าน่าจะเริ่มมีผลบังคับใช้ระบบนี้เนี่ยได้สักเมื่อไหร่อะคะ
จริงๆแล้วนะคะในตามไทม์ไลน์ของ OECD ที่เขาออกกฎมาตอนแรกเนี่ยปี 64 เขาบอกว่าจะพยายามบังคับใช้ภายในปี 66อะค่ะแต่ว่าตอนนี้
อืม
detail บางอย่างก็ยังพยายามเติม detail อยู่ค่ะก็อาจจะเลื่อนไปเล็กน้อยแต่ก็คงคิดว่าคงไม่ไกลกว่าแผนไปมากค่ะอยู่ในช่วงไม่กี่ปีนี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ ทิศทางก็ไปแบบนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าสูตรนี้ใช้ตามหลักการนี้แล้วเนี่ยค่ะผลประโยชน์การเก็บภาษีที่ประเทศไทยจะได้รับกลับมานี่พอจะมีการคำนวณไว้ไหมคะว่าเราจะได้ประโยชน์ตรงนี้เนี่ยเป็นมูลค่าเท่าไหร่บ้าง
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับตัวเลขนะคะขออนุญาตพูดเป็นตัวเลขรวมๆของทั่วโลกก่อนค่ะว่า OECD เขาก็ประเมินไว้แล้วแหละว่าถ้าสมมติว่าทั่วโลกสามารถใช้ ทำตามหลักการทั้งสองข้อนี้ได้เนี่ยคิดว่าเราจะมีภาษีเพิ่มขึ้นรวมๆกันตั้งแต่5 ถึง 8 หมื่นล้านดอลลาร์สห
อื
รัฐนะคะ แต่ว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกรมสรรพากรก็กำลังดำเนินการทำการวิเคราะห์อยู่ตรงนี้ค่ะ
ม
ซึ่งเรามันค่อนข้างจะพูดตัวเลขได้ยากอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราเอามูลค่าเศรษฐกิจที่แพลตฟอร์มมีในไทยอะค่ะมาคำนวณว่าจะเก็บ 20%หรือ 15%เพราะว่าเราต้องคิดจากกำไร ที่บริษัทได้จาก ประเทศไทยอะค่ะ ซึ่งตัวเลขตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่ค่ะ ยังไม่ได้มีตัวเลขชัดเจนนะคะ ในส่วนของประเทศไทยนะคะ
อืม อืมค่ะแต่ว่าก็น่าจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีรายได้กลับมานะคะจากการจัดเก็บภาษีตามหลักการแนวคิดนี้แล้วก็มี137ประเทศใช่ไหมคะที่จะร่วมในหลักการนี้ด้วยอย่างประเทศอื่นๆนี่เขามีความตื่นตัวกันพอๆกับบ้านเราไหมคะหรือว่ามีประเทศไหนที่พอจะเป็นกรณีศึกษาได้บ้างไหมคะ
อ๋อถ้าเป็นประเทศอื่นๆใช่ไหมคะคือจริงๆเนี่ยประเทศอื่นๆเขาตื่นตัวกว่าประเทศ
อืม
เราอีกนะคะเช่น
ค่ะ
อย่างฝรั่งเศสอะค่ะก่อนหน้านี้เขาก็เคยคิดว่าจะมีกฎหมายของตัวเองที่จัดเก็บภาษี เงินได้นิติบุคคลแบบนี้ค่ะแต่พอสุดท้ายแล้วถ้าแต่ละประเทศทำกฎหมายของตัวเองแล้วมันไม่เป็นไปด้วยกันนะคะมันก็จะเก็บภาษีค่อนข้างยากอะค่ะสุดท้ายแล้วมันก็เลยกลายเป็นทุกประเทศอะค่ะทุกประเทศที่หมายถึง137ประเทศที่เขาค่อนข้างจะตื่นตัวนะคะเขาก็หันกลับมาใช้ วิธีการตาม OECD เนี่ยแหละค่ะแล้วเขาก็ ใช้วิธีการเข้าไป ให้ความเห็นนะคะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัว หลักเกณฑ์ของ OECD เนี่ยค่ะที่ ให้มันสตรองขึ้นค่ะ
อืมค่ะก็คือเข้าไปมีส่วนร่วมไป ให้ข้อเสนอแนะแล้วก็ช่วยกันพัฒนาหลักการแล้วก็กระบวนการที่จะเกิดขึ้นตามแนวทางนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าไปถึงเวลาที่เราต้องใช้ตามหลักการนี้แล้วเนี่ยก็มีความเป็นห่วงว่าดังนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มต่างชาติที่ขายสินค้าให้กับเราเนี่ยต้นทุนทางภาษีเขาก็จะมากขึ้นและอาจจะส่งผลให้ราคาสินค้าผลิตภัณฑ์เขาก็อาจจะแพงขึ้นไปด้วยตรงเนี้ยค่ะมันจะมีวิธีการอย่างไรหรือเปล่าที่จะทำให้มันมีจุดร่วมระหว่างที่ประเทศไทยก็เก็บภาษีมีรายได้มากขึ้นแต่ว่าผู้บริโภค ก็ยังได้ใช้สินค้าในราคาที่ไม่แพงในราคาที่สมเหตุสมผลนะคะ
โอเคค่ะก็ต้องขออนุญาตตอบก่อนเลยว่าถ้าเอาตรงไปตรงมาตามทางวิชาการนะคะคือมันก็เป็นไปได้เลยที่พอเราจัดเก็บภาษีจากบริษัทสูงขึ้นใช่ไหมคะสินค้ามันก็จะต้องราคาแพงขึ้นสินค้าหรือบริการค่ะเพราะว่าตัวบริษัทแพลตฟอร์มเองค่ะก็พอจ่ายเงินมากขึ้นถ้าเขาทำได้เขาก็อาจจะมีโอกาสที่จะผลักภาระตรงเนี้ยไปให้ผู้บริโภคใช่ไหมคะแล้วก็ผู้บริโภคก็บริโภคว่าซื้อสินค้าในราคาที่แพงขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะจะต้องบอกว่าใน ปัจจัยด้านราคาค่ะมันมีหลายๆปัจจัยที่มันมีเข้ามาร่วมด้วยค่ะเช่นเรื่องการแข่งขันหรือว่าจำนวนผู้บริโภคอะค่ะเอาเรื่องการแข่งขันก่อนค่ะคือถ้าสมมติว่าเราสามารถจัดเก็บภาษีนะคะจากบริษัทแพลตฟอร์ม ใหญ่ๆได้อะค่ะมันจะเพิ่มความเป็นธรรมในการแข่งขันให้กับ บริษัทที่แพลตฟอร์มที่เป็นบริษัทในประเทศหรือว่าบริษัทอื่นๆที่อยากจะเข้ามาแข่งขันด้วย
อืม
ซึ่งถ้าสมมติว่ามันมีบริษัทที่เข้ามาแข่งขันมากขึ้นนะคะ มันก็เป็นไปตามกลไกราคาเนาะ
อืม
บริษัทแพลตฟอร์มขนาดใหญ่ที่จ่ายภาษีเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเขายังเก็บ ค่าบริการหรือสินค้าในราคาที่แพงขึ้นเนี่ยเขาอาจจะสู้ด้านราคาไม่ได้เขาก็จะต้องปรับลดลงมาให้มันเป็นไปตามกลไกตลาดด้วยหรือว่าอีกกรณีหนึ่งอะค่ะถ้าสมมติว่าบริษัทแพลตฟอร์มนะคะ จ่ายภาษีจริงแล้วก็ผลักภาระให้กับผู้บริโภคจริงแล้วราคาสินค้าหรือราคาค่าบริการเนี่ยมันสูงขึ้นมากๆเนี่ยจนผู้บริโภคบางรายไม่สามารถซื้อสินค้านั้นได้หรือว่าคิดว่าจะไม่ซื้อแล้วทำให้ จำนวนผู้บริโภคอะค่ะลดลงพอจำนวนผู้บริโภคลดลงเนี่ย กำไรที่บริษัทได้ก็จะลดลงตามเขาก็จะต้องปรับ ราคาให้มันสามารถขายในจำนวนที่มากขึ้นได้ค่ะสุดท้ายมันก็จะเป็นไปตามกลไกราคาเองก็เลยคิดว่ามันมีความเป็นไปได้แหละที่ราคามันจะต้องสูงขึ้นแต่ว่าสุดท้ายเดี๋ยวมันจะมีการปรับ ด้วยกลไกตลาดแล้วมันก็จะมีจุดสมดุลที่บริษัทก็อาจจะผลักภาระทางภาษีมาให้ผู้บริโภคส่วนหนึ่งแต่ว่าก็คงไม่ทั้งหมดแล้วผู้บริโภคก็จะมีราคาที่สามารถรับได้แล้วก็จะเป็นไปตามกลไกตรงนี้ได้ค่ะ
อืมค่ะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือยังไงเสียทางบริษัทต่างๆก็คงจะต้องปรับตัวตามกลไกตลาดกลไกราคานะคะก็แข่งกันเรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของคุณภาพของสินค้าไปนะคะทีนี้นอกจากประเด็นที่เล่าให้ฟังไปแล้วเนี่ยค่ะยังมีข้อเสนอแนะอะไรอีกไหมคะสำหรับเรื่องของการจัดเก็บภาษีหรือว่าช่องว่างข้อจำกัดอะไรที่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่สามารถจัดเก็บภาษีจากแพลตฟอร์มข้ามชาติได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ
โอเคค่ะจริงๆเนี่ยที่เล่าไปอะค่ะก็จะเป็นหลักการทั้งหมดที่จะค่อนข้างปฏิรูปการเก็บภาษีระหว่างประเทศประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่แต่ละประเทศที่แบบว่าต้องทำกันทั่วโลกนะคะซึ่ง
ค่ะ
ถามว่ามันมีช่องว่างอะไรอีกไหมจริงๆตรงเนี้ยค่อนข้างจะcover ช่องว่างทั้งหมดแล้วแล้วก็หลักการทั้งหมดแล้วนะคะแต่ว่าถ้าสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องฝากว่าเราจะต้องทำอะไรต่อไปหรือว่าควรจะต้องมีการทำอะไรต่อไปอะค่ะก็คือในตัวรายงานเราเนี่ยเราก็จะมีข้อเสนอแนะด้วยนะคะก็คือการที่เรากรมสรรพากรก็ติดตามตัว
ค่ะ
OECD เนี่ยแหละแต่ว่าการที่เราจะสามารถเอากฎหมายต่างประเทศเนี่ยมาใช้ในประเทศไทยได้เนี่ย ในประเทศไทยเองก็จะต้องมีข้อเสนอแนะในการปรับปรุงกฎหมายเพื่อที่จะให้สอดรับกับหลักการต่างประเทศใช่ไหมคะก็คือการแก้ไข เพิ่มเติมประมวลรัษฎากรของไทยเนี่ยให้จัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลจากกำไรสุทธิของบริษัทข้ามชาติได้นะคะเพื่อให้สอดคล้องกับหลักการข้อแรกหรือว่าที่เรียกว่า Pillar One นะคะโดยบริษัทต่างชาติเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีสถานประกอบการถาวรนะคะส่วน การกำหนดรายละเอียดของกฎหมายเนี่ยก็จะต้องเป็นของกรมสรรพากรนะคะก็จะดูตรงนี้ส่วนอีกข้อนึงเนี่ยก็เป็นการปรับแก้กฎหมายเหมือนกันให้ รัฐบาลไทยหรือว่า ประมวลรัษฎากรเนี่ยก็สามารถจัดเก็บภาษีเงินได้นะคะที่จ่ายจริงไม่ต่ำกว่าร้อยละ15 บาทร้อยละ15นะคะของกำไรสุทธิเนี่ยค่ะก็เป็นข้อเสนอในเรื่องการแก้ไขกฎหมายนะคะแล้วก็กรมสรรพากรเองอะค่ะก็จะต้องไปดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับการลงนามในอนุสัญญาพหุภาคีนะคะเพื่อที่เราจะสามารถดำเนินการตามหลักการ2ข้อนี้ในแบบ การระหว่างประเทศได้ค่ะก็จะเป็น2ข้อใหญ่ๆที่ไทยเองเนี่ยจะต้องทำต่อไปค่ะ
อืมค่ะก็เป็นภารกิจของทางกรมสรรพากรนะคะที่จะได้ไปตามเรื่องนี้แต่ว่าตอนนี้ทางกรมสรรพากรก็เรียกได้ว่ากำลังอยู่ในกระบวนการขับเคลื่อนอยู่นะคะสำหรับเรื่องของกระบวนการในการที่จะไปจัดเก็บภาษีโดยเฉพาะจากแพลตฟอร์มต่างชาตินะคะสำหรับประเด็นเรื่องของการรื้อกฎหมายแก้เกมธุรกิจแพลตฟอร์มข้ามชาติเลี่ยงภาษีนะคะก็เรียกว่าเป็นสัญญาณดีนะคะเป็นข่าวดีที่ในอนาคตนี่ประเทศก็จะมีรายได้จากภาษีกลับมาจากแพลตฟอร์มข้ามชาติด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะที่มาแชร์งานวิจัยแล้วก็โครงการดีๆสำหรับเรื่องใกล้ๆตัวของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าไว้คุยกันใหม่นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะคุณปวีณามัยแล้วก็คุณผู้ฟังด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะวันนี้คุยกันกับคุณภูมิจิตรศรีอุดมขจรนะคะนักวิจัยด้านกฎหมายเพื่อการพัฒนาของ TDRI สำหรับเรื่องของแพลตฟอร์มข้ามชาติเลี่ยงภาษีนะคะก็เรียกได้ว่ายังมีข้อจำกัดนะคะเทคโนโลยีเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยสามารถตั้งอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกแต่ว่าสามารถประกอบธุรกิจแล้วก็มีรายได้จากประเทศไทยแต่ว่ายังมีข้อจำกัดในเรื่องการจัดเก็บภาษีอยู่วันนี้ก็ได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการนะคะที่ประเทศไทยเนี่ยจะเป็นหนึ่งในหลายๆประเทศเลยที่จะไปเข้าร่วมเพื่อที่จะมีรูปแบบแล้วก็วิธีการในการจัดเก็บภาษีสำหรับแพลตฟอร์มข้ามชาตินะคะก็มีประโยชน์อย่างมากเลยสำหรับวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ฟังแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ